สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับที่คนที่ซื้อพวกไมค์ wireless หรือไมค์คอนเดนเซอร์ไปแล้วต่อเข้าโทรศัพท์แล้วมันไม่สามารถใช้ได้นะครับ ให้ไปโหลดในนี้เลย Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เอฟ วาย ห้า เอฟ วาย ห้า เอ เอฟ วี ห้า นะครับขออภัยอ่าเนี่ยโหลดไปเลยครับ เอฟ วี ห้า Lite แต่ตอนนี้ผมโหลดมาแล้ว เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ อ่า ตัวนี้เรามาดูที่ฟันเฟืองนะครับ เข้าไปตัว setting เลื่อนขึ้นไปเลย นี่เราจะเจอคำนี้ครับ Camera Sound Volume ปกติมันจะมามาเป็น medium ครับ ให้เลือกเป็น High แล้วกดมาตรงนี้รูปสามเหลี่ยมนี่เป็นรูปลำโพงตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ แล้วนี่เรามาเลือกตัวนี้ external mic นะครับ ให้เลือกเป็นตัวกลางนี้เลย มันก็จะสามารถใช้ได้ครับ แค่นี้ครับง่ายๆ หรือถ้าใครทำแล้วยังไม่สามารถใช้ได้แนะนำให้ซื้อตัวนี้มานะครับ ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ